ครับความรวดเร็วนะครับผมได้สัญญาณนะครับสามสองหนึ่งโอเคชูมือพร้อมกันนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับพร้อมสามสองหนึ่ง แก๊ปดีนะครับผู้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ
ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานช่วยจับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนนะครับรายการที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับของการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับที่สนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตต่างๆภายใต้การนำของคุณสมทรงพันเจริญวกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คุณผู้ชมครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับแล้วใครที่ติดตามรายการของเรามาอย่างต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่ารายการของ สถานีข่าว เอ ที วี ซึ่งนำเสนอเรื่องราวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับได้บอกเล่าเรื่องราวของการ สนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับที่สามารถสนับสนุนได้โดยที่งบประมาณไม่ซ้ำซ้อน โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬานะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงเรื่องของการพัฒนานะฮะด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ด้านกีฬาซึ่งกีฬาเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะจะมีเรื่องกีฬากลางแจ้งหรือในร่มอย่างเดียวมันมีกีฬาที่เด็กรุ่นใหม่หรือเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องของกีฬา e-sport องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นเจ้าภาพครับในการจัดนะการแข่งขันกีฬา e-sport นะครับหรือว่าการแข่งขัน อาร์ โอ วี นะครับเพิ่งจัดเมื่อเร็วๆนี้นะครับโดยท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลท่านก็ไปเป็นประธาน นะครับโดยกิจกรรมที่จัดขึ้นนี่นะครับจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยาโดยมีคุณสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเป็นประธาน นะครับเปิดการแข่งขันกีฬา e-sport หรือว่า อาร์ โอ วี นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญและ การสนับสนุนให้มีการพัฒนาขีดความสามารถ วางรากฐานนะครับความเป็นมืออาชีพให้กับเด็กๆและเยาวชน ประชาชนและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรม e-sport เพื่อส่งเสริมกำลังคนรุ่นใหม่นะครับและก็ผู้ที่สนใจ ให้สามารถต่อยอดการศึกษาแล้วก็ต่อยอดในอาชีพในอนาคตกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้การฝึกฝนและการปฏิบัติจึงได้จัดให้มีการแข่งขันนะกีฬา e-sport โครงการนี้ขึ้นนะฮะเพื่อให้สถานศึกษาเยาวชนเด็กและประชาชนทั่วไปมีโอกาสนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน e-sport ได้มีการพัฒนาสามารถนะครับอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้นะครับได้มีการรับสมัครนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมดนะครับเป็นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ส่งในนามของสถานศึกษาจำนวน สามสิบสอง ทีมแล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปเนี่ยปีนี้เข้ากันเยอะครับคุณผู้ชม หกสิบสี่ ทีมนะครับวันนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ไปชมช่วงที่คุณสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กล่าวนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับในการเปิดรวมถึงการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะผมชอบมากครับในเรื่องของช่วงที่เขามีการ เขาเรียกว่าภาคนะครับหรือว่าบรรยายนะฮะการแข่งขันเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นเป็นผู้ที่ สร้างสีสันได้ดีทีเดียวต้องไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเอาละครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
เรียนท่านสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตอบจพระนครศรีอยุธยา ครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ในประเทศไทยกีฬาอีสปอร์ตเติบโตอย่างรวดเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากผลงานที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาซีเกม โดยมีกลุ่มเกมและการแข่งขันที่ได้รับความนิยม ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ นักกีฬาไทยสามารถสร้างรายได้จากการแข่งขัน เงินสนับสนุนสตรีมมิ่งและสปอนเซอร์ ซึ่งหนึ่งในเกมยอดนิยม ในวงการอีสปอร์ต คือเกม อาร์ โอ วี องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล็งเห็นความสำคัญ และต้องการสนับสนุนให้มีการพัฒนาขีดความสามารถ วางรากฐานความเป็นมืออาชีพ ให้กับเด็ก เยาวชน ประชาชน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในอุตสาหกรรมอีสปอร์ต เพื่อส่งเสริมกำลังคนรุ่นใหม่ และผู้ที่สนใจสามารถต่อยอด การสร้างอาชีพในอนาคต กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ การฝึกฝน และปฏิบัติ จึงจัดให้มีการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตรายการนี้ขึ้น เพื่อให้สถานศึกษา เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันอีสปอร์ต ได้พัฒนาความสามารถอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ได้เปิดรับสมัครนักกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันรุ่นอายุ สิบห้า ปี ไม่เกิน สิบแปด ปี ส่งในนามสถานศึกษา จำนวน สามสิบสอง ทีม และรุ่นประชาชนทั่วไปจำนวน หกสิบสี่ ทีม บัดนี้ นักกีฬารวมทั้งคณะกรรมการทุกฝ่าย ได้พร้อมกันแล้ว และได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานเปิดโครงการกีฬาอีสปอร์ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป
การแข่งขัน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต อบจ.พระนครศรีอยุธยาครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ จากการกล่าวรายงาน จะเห็นได้ ว่าโครงการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสอันดี ที่ภาครัฐและเอกชน ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างทักษะทางการกีฬา และการพัฒนากีฬาอีสปอร์ต เพื่อ
ไปเก็บบรรยากาศคนนั่งคนนั่งฟัง
ความเป็นเลิศ และการปรับ ภาพลักษณ์จากการเล่นเกมทั่วไป ให้เป็นกีฬาอัน จะทำให้อุตสาหกรรมอีสปอร์ตเติบโต และแข็งแกร่งขึ้น นำไปสู่การเติบโต ของอุตสาหกรรม ดิจิทัล และสร้างรายได้อย่างมหาศาล ขอให้การจัดโครงการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอแสดงความชื่นชมต่อนักกีฬา และกองเชียร์ทุกคน ที่ได้ เสียสละเวลา และแรงใจ ในการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ การแข่งขันอีสปอร์ตอบจพระนครศรีอยุธยาครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชิงเงินรางวัลรวมกัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทครับโอ้โหปีนี้เยอะมากนะ ยิ่งใหญ่อะไร
ให้อยู่ตรงไหนกันบ้างภาพจะได้ออกมาสวยงามนะคะ
จัด position ให้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยว เซตต่อไปเนี่ยต้องจัดกันยาวเลยนะ
งานใหญ่
งานใหญ่บอกเลยเซตต่อไปจะงานใหญ่นิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันว่าอย่างที่บอกปีนี้เงินรางวัลเป็นแสนนะครับ นี่คืองานระดับเรื่องระดับจังหวัดเท่านั้นนะ
เชิญพี่เบิร์ดนะคะพี่เสกแล้วก็น้องปอนะคะขึ้นเวทีนะคะเรามีของเป็นร่มนะคะ พี่ๆช่างภาพตรงไหนยังไงบอกได้นะคะเดี๋ยว เอ็ม ซี จะได้แจ้ง
ฉลองวันแม่ไปเลย ทางฝั่งดอเรียมอบให้กับทาจิไปเพิ่มอีกสกอร์ตรงนี้
แปดศูนย์ไปแล้วครับแล้วเดินเกมตรงกลางขึ้นเลยหรือเปล่า
ยิงแบบไม่พักจริงๆแล้วดูครับโถม tower กลางมาครับโกล่าพยายามจะเคลียร์ครับแต่ประเด็นคือกลายเป็นว่าไฟนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับฝั่งพิรชัดครับมีโอกาสเสีย tower ด้านในเลยครับเรียวม้าบอกโอ้เพื่อนกันดีอุดมศิลป์ทำได้สุดท้ายเป็นเรียวม้าที่จะเอา tower สูงขึ้นมาในขณะที่ตรงนี้ยังควีนวิวหนีออกไปได้ด้วยครับ วิว่าจะจัดเลยครับเรียวม้าตัวนี้ครับ โอ้โหตัว
ครับเงินนำสกอร์นะครับแต่ป้อมตามหลังอยู่นะครับตั้งหก tower ครับจากการขึ้นบ้านจังหวะแรกแย่งหาสุธิพันธ์แต่ว่าเสียอะไรครับเสียทั้งตี้ครับเหลือเรียวม้าคนเดียวที่สปินอยู่แล้วเรียวม้าในจอจริงตรงนี้โดนลุมสามคนอยู่แล้วเดอะบอลแล้วอัดมาแล้วหายไปด้วยครับโอ้โห
เอาครับกลายเป็นว่าไปดักจับครับแก้เหมือนกันครับอุดมศิลป์ครับชอบมาแยกต่อศูนย์ครับในแมตช์แรกเปิดสนามกันไปครับสุดยอดมากๆครับสำหรับทีมนี้แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางโรงเรียนอุดมศิลป์วิทยาด้วยนะครับสู้ได้ดี หมุนเกียร์ไปแบบนี้ก็รอดยากเลยครับก็เป็นการเดินเกมที่รวดเร็วครับจากทางฝั่งพิรชัดอีสปอร์ตนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นฮาจิดอเรียมันโดดได้สองรอบนี่แหละครับ รอบแรกไปหนึ่ง
ก่อน
แล้วความเป็นดอเรียครับ ก็ดีเชนได้ครับ
ครับ
ผู้เราใช้คู่กลางเป็น ล็อกซี่กับดอเรียเลยนะครับให้
พิรชัดจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
เงินนำสกอร์นะครับแต่ป้อมตามหลังอยู่นะครับตั้งหก tower ครับแต่การขึ้นบ้านจังหวะแรกแล้วไม่เนียนเท่าไหร่ครับ เราบอกว่าแน่นอนครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้เนี่ยครับโอ้ น่าสนใจเลยครับสำหรับเกมนี้ครับจะเป็นการตีเสมอหรือเปล่าครับในซีรีส์แบบ Best of Three ตรงนี้คงสไตล์เดิมนะ สำหรับทางฝั่งพิรชัดนะครับคือพยายามจะเน้นในเรื่องของจังหวะ team fight และผมเล่นการที่เล่น team fight ได้ดีกว่า สื่อสารจังหวะ team fight ได้ดีกว่านะครับเลย
จะขึ้นเลยหรือเปล่า
ยิงแบบไม่พักจริงๆแล้วดูครับโถม tower กลางมาครับโกล่าพยายามจะเคลียร์ครับแต่ประเด็นคือเข้ามาโถมแบบไฟห้าเลยครับ
แล้วขึ้น tower คิมเบเกอร์
พิรชัดจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
เงินนำสกอร์นะครับแต่ป้อมตามหลังอยู่นะครับตั้งหก tower ครับแต่การขึ้นบ้านจังหวะแรกแล้วไม่เนียนเท่าไหร่ครับ เราว่าแน่นอนครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้เนี่ยครับโอ้ น่าสนใจเลยครับสำหรับเกมนี้ครับจะเป็นการตีเสมอหรือเปล่าครับในซีรีส์แบบ Best of Three ตรงนี้
เป็นท่าแล้วตรงนี้ปล่อยให้มาหน่อยแล้วพยายามจะเข้ามาเถียงเฮ้ยเข้าไปเลยอ้าวแยกได้ด้วยครับแต่ว่าโอ้ยแรก เสียทั้งตี้ครับเหลือเรวมาคนเดียวที่สปินอยู่แล้วเรวมาในจอจริงตรงนี้โดนลุมสามคนอยู่แล้วเดอะบอลเลิกอัดมาแล้วหายไปด้วยครับโอ้โห
เอาครับกลายเป็นว่าไปดักจับครับแก้เหมือนกันครับคุณดมศิลป์ครับชอบไปแยกนักใช่ไหมครับแยกแบบนี้ครับเจอรุมสามเลยครับได้มาสามคนครับแบบนี้เอ็กซ์เตสามสิบหกครับจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏพระนครศรีอยุธยาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์ครับในแมตช์แรกเปิดสนามกันไปครับสุดยอดมากๆครับสำหรับทีมนี้แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ใช่
ถ้าไม่กดเอลสูก็ได้
คือเอลสูยิงมานี่ก็โป๊กสวนนะฮะ โอ้ โอเคก็
แปลกครับที่เราจะเห็นเอ่อ player หรือว่า pro player
อย่างที่เราเห็นตัวละครด้วยว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายด้วยครับในเรื่องแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับเพราะว่าทางด้าน
หมุนเกียร์ไปแบบนี้ก็รอดยากเลยครับก็เป็นการเดินเกมที่รวดเร็วครับจากทางฝั่งพิรชัดอีสปอร์ตนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นฮาจิดอเลียมันโดดได้สองรอบนี่แหละครับ รอบแรกไปเรือมามาช่วยเหยียบจับเลยนะที่กราฟใส่ที่เบเกอร์โดนเหยียบแล้วรอบุญเพียงปาดแล้วหายไปเลยครับเรมาสุดท้ายไม่โดนแต่พยายามที่จะเล่นอยู่ห่างไปก่อนตรงนี้ที่เบเกอร์ซ้ำ
ฉลองวันแม่ไปเลย ทางฝั่งดอเรียมอบให้กับทาจิไปเพิ่มอีกสกอร์ตรงนี้แปดศูนย์ไปแล้วครับแล้วเดินเกมตรงกลางครับสูงขึ้นมาในขณะที่ตรงนี้ยังควีนวิวหนีออกไปได้ด้วยครับ วิว่าจะจัดเลยครับเร็วมาตัวนี้ครับ โอ้โหตัว
แต่เคลียร์ไว้ได้โอเคได้เสร็จเขาใช้เวลาหลังจากเพลงนั้นไม่สองนาทีครับในการที่เดินเกมขึ้นมาแล้วเอา tower เพียง
การจัดการแข่งขันนะคะ กีฬาอีสปอร์ต อบจครับนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีที่สามนะคะค่ะ นโยบายของตัวดิฉันเอง ที่ ทีมงานผู้บริหารตั้งใจ อยากให้ลูกหลานเยาวชนเรา ได้ มีทักษะที่ดีมีความคิดที่ดีแล้วมีไหวพริบที่รวดเร็วในการเล่นกีฬาอีสปอร์ตนี้เป็นสิ่งต้องรวดเร็วและ จิตใจเขาจะนิ่งและที่จะแข่งขัน ก็ภาคภูมิใจมากที่ประสบความสำเร็จ นักกีฬาอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ไม่เกิน สิบแปด เข้าสมัคร สามสิบ สามสิบสอง ทีม และ ประชาชนทั่วไปอีก หกสิบ หกสิบสี่ ทีมนี่ เก้าสิบ เก้าสิบหก ทีมเลยนะคะ จึงเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่า หลายทุกคนสนใจลูกหลานเยาวชน ฮะและได้ใช้ ทักษะของตัวเองนี่แหละเป็นเลิศทำให้เด็กจูงใจให้เด็กมีความคิดริเริ่มความคิดที่รวดเร็วและทันสมัยและพัฒนาการเรียนการศึกษาและก็ทุกอย่างต่อไปเป็นสิ่งที่ดีของในอนาคตประเทศ ที่ดีในของเยาวชนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในประเทศชาติค่ะค่ะตัวฉันเองก็ ก็อยาก ชื่นชมชมเชย ที่ทีมผู้บริหารและผู้จัดงานทุกคนและมีส่วนร่วมด้วยกันนะน้องๆทุกคนที่มาแสดงออกนี่เป็นสิ่งที่ให้ภาคภูมิใจด้วยตัวเองแต่ฉันก็ยินดีนะคะเราตั้งใจสร้างสรรค์พัฒนาในจังหวัดเราให้ดีทุกรุ่นทุกวัย ทุกประเภททุก ชั้นทุกศาสนานะคะค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวดีๆครับจากรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ